เขาเจ้าก็ม่วนกันเนาะฟ้อนกันนี่ข่อยถือเลขถือรางวัลที่หนึ่งถือสิบสองล้านว่าซั่น
สองใบ
สองใบ ตัวก็เลยเอิ้นใส่เพิ่นว่ามันโตได้ออกโตได้ว่าซั่น เพิ่นก็บอกมาอยู่ดอกทั้งหกตัว <laughs> วันนี้เจ้าของตื่นขึ้นมาจำได้สองตัวจำได้โอ้บาทนี่
จำได้สองตัวท้าย
จำได้แต่สองตัวท้าย จัดหนักแล้วผู้ฝัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันฝันตะโดนไปนี่นะ
ฝันได้ สิเป็นอาทิตย์แล้วบ่ ก่อนเมื่อสิฝันน่ะเด้อบาทนี่ ก่อนเมื่อสิฝันได้รางวัลที่หนึ่งฝันสองเทียแต่ฝันจำได้ได้ลุกขึ้นมาเขียนไว้เลย ย่านย่านจำอันบ่ได้เนาะฝันว่า หน้ายายตือ ให้หน้าเพิ่นน่ะกล้างามงามน้ำน้ำกับเพียงเครื่องแข็งนี่ล่ะตูก็เลยลงไปลุยน้ำอยู่หั่นบาดนี้มันมี งูมาเฟียขาน่วมน้ำรดก็เลยเลี้ยวไปงูเหลี่ยมน้อยตัวท่อนิ้วมือนิ้วก้อยนี่
จ้ะ
ฟันกันเกี่ยวกันเกี่ยวกันเนาะก็เลยเอิ้นยายตือยายตือยายตือเอาวิ่งมาเอาวิ่งมาสั่นเอาทั้งวิ่งทั้งคู่มาเด้อว่าสั่นว่า บัดนี้เล่าพะเนาแต่วิ่งมาบัดนี้คู่เบ้ามา เลี้ยวไปเราเต็มให้หน้าให้นั่นอยู่งูเหลี่ยมน้อย แต่ตัว
มีแต่งูเหลี่ยม
แม่นตัวทอนิ้วมือนี่ล่ะ ความหมายเอิ้นเพิ่นมาน่ะสิให้เพิ่น สอนงูตักงูออกจากให้หน้าให้นั่น ตักงูแล้วเทใส่คู่แล้วเอาไปปล่อยหมองเอื้อนว่าสั่น
จ้ะ
เล่าเราสอนได้ส่วนได้แล้วเลอ รถซิดบับขึ้นคันแท้อีกให้หนึ่ง เลยห้องบอกเพิ่นว่าอ้าว คือเอามาทิมใกล้แท้มันก็มาคือเก่าตัวว่าสั่นดอก
ก้อนสิฝันได้ตัวเลขได้เลข
ก่อน ก่อนสิฟันได้หกเก้าเนี่ย มานี่ก็งูน้อยก็เลยตีเกียรหนึ่ง
งูหน่อยตีกันนะ
จัดหนักคือเก่าแหละเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอาไปถามบ้านเลขที่เพิ่นเอาบ่
บ่
ว่าไปถามบ้านเลขที่เพิ่นนะ
จักบ้านเลขที่อิหยังบ่นี่
แต่ว่าอยู่หน้ามันบ่
อยู่หน้าอยู่หน้าหน้าเพิ่น
เดี๋ยว
ตะกร้าเพิ่นงามงามน้ำเพียงเครื่องแข็งนี่ล่ะแห่งมีแต่งู
โอ้แต่ว่าโมสิบสาม
แม่นงูน้อยงูน้อยงูเหลี่ยมน้อยตัวท่อนิ้วก้อยนอนิ้วซี่นิ้วก้อยนี่
เพื่อมันตรงกับ
เกี่ยวกันฟันกัน เต็มให้หน้าเลย
แต่ว่าหน้าตีอันเป็นเจ็ดหนึ่ง
แม่น
อย่างว่าท่านได้ไปถามบ้านเลขที่ของยายเตือ
นั่นกับแก้ห้องแม่น
แต่ว่าตัวเลขที่ฝันว่าคนข้างบ้านเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งนะ ตอนนั้นตอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆจำได้อยู่ มันบ่ได้จดไว้
หกตัว แม่น
เสียดายเนาะ
บาดความฝันอัน เอิ้นเพิ่นมาสอนงูน่ะเขียนไว้หมด เขียนว่าฝันว่างูอยู่ตะกร้า
โอ้ยาเรื่อง
<laughs> งูอยู่ไฮหน้า
เขียนฝันก็ตาลวิทย์วะ
แล้วก็เลย เออแล้วก็เลย เอิ้นบอกยายตือเอาวิ่งกับกะคูมาสอนว่าซั่นเนี่ยเขียน
อย่าลืม
เขียนไว้จังซั่นนี่ลิแต่อย่างหัวเดี๋ยวนี้
บัตรตัวเลขมันพันบ่จด
บ่บ่จดมัน มันจำบ่ได้แต่ว่าจัดหนักอีหลีจัดหนักอีหลีซื้อแต่ตัวนี้อีหลีเด้อสิเอาไปเบิ่ง
ตัวใดล่ะ
เนี่ย
ตัวไหนครับตัวไหน
เจ็ด หนึ่งกับหกเก้า
เจ็ดหนึ่งกับหกเก้า
แมน
โอ้งูตีเป็นเจ็ดมันตัวน้อยๆก็เลยเป็นหนึ่งบ่
พี่น้องเพิ่นสิว่าอยู่นี่มีอีกก็สิเอาอยู่ไรบ่นี่
มีเท่าไหร่มาหมด
มีจ้ามี
อ๋อมีแต่เจ็ดหนึ่งกับหกเก้ามันบ่
แม่นแม่นมีเท่านี้มีเท่านี้อีหลี
มีเท่าไหร่
หามันแมนหามันแมนเนาะหาพุดานั่นจริงๆนะจริงๆนะ
เจ็ดหนึ่งกับหกเก้า
หกเก้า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 เก้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเก้าเก้าหก
อ่าจักใบหกเก้าได้นับบ่
จักบ่ได้นับ
รัดมานี่จัดหนัก
ก็คือแต่ว่ากลับใบหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็หกเก้าเก้าหกเนาะ
แมนมันสิคืองวดซื้ออันศูนย์เก้าบ่ซื้อเก้าศูนย์ยังทางนั้นคือเรียนแถบาดนี่
เอาไปให้แม่รัดพ่อแม่รัดเอาเมิดแหมเอาเมิดบ่นี่มีอยู่สามชุดนี่
โอ้ยก็สุดใหญ่แท้
สองใบสองใบ
โอ้ยอย่าเดี๋ยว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 
อยากขาย
โอ้ยเหี้ยข่อยแตกแล้วโอ้ยมันเหี้ยข่อยลงเหี้ยข่อย
ใส่ตัวเลขออกมาเพิ่นเบิ่ง
ได้เขียนได้เขียนเลขไว้บ่
เดี๋ยวเรามานี่นะ
เลขบ่ได้เขียนไว้
เอาก็บ่เขียนไว้ให้
มีแต่
เขียนได้มีเขียนใส่กระดาษในน้ำแน่ คนสิเพราะว่าลอตเตอรี่มันเห็นบ่ชัดคือเฮาเขียนใส่กระดาษ
โอ้ยจะแม่นข่อยสิเหลี่ยมแห้งเนาะ
บ่แน่ดิเพื่อ
ฮ้อนแท้
งามอยู่
ออกมาตรงๆ เอฟ ซี สิว่าอักเอาดิ
คันบ่แม่นก็อย่าว่าข่อยเด้อ
ข่อยฝันติ
ข่อยฝันข่อยบ่เคยฝันแม่นดอกว่าเว้าแล้วก็ได้
เฮ้ยงวดศูนย์ห้าอันหอยเห็นเด้ยังแม่นอยู่
เป็นจังซั่นติ
แต่มียามแม่นอยู่ มันก็ถืกแน่บ่ถืกแน่เป็นเรื่องปกติแหละเนาะ
ขันหนึ่งมากับเจ็ดแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดมันอาจสิมาน้ำ
บ่
แต่ว่าหนึ่งมันเด่นอยู่แล้วล่ะ
นั่นเสี้ยนเพิ่นว่าจังได
เลขหนึ่งมาแห้งมันบ่ค่ะอันตามสูตรคำนวณ
อืม
นั่นก็เข้าฝันหน้าอยู่
นี่แล้ว
หกเก้ากับหนึ่งเจ็ดเท่านี้เนาะ
แม่นแม่นกลับเอาเท่านี้ล่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเก้าเก้าหก
อืม
ก็บ่แน่ที่มันออกบ่ไกลกันดอกเนาะงวดก่อนมันออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดนี้อาจจะเป็นหกเก้าก็ได้
อืม จังมา
มันได้การอะไรนี่เนาะ
เรื่องใด
มามาเก่ามาหนึ่ง
ถามเสี้ยนเพิ่นดู
อืม
เสี้ยนเรื่องใด
เลขมาเก่ามาหนึ่งงวดนี่
เขาวินบ่
เขาวิ่นเลยดาน
มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือกัน
แต่ว่าหนึ่งกับเก้านี่
นี่เด้เอาสิก็ได้ตัว
เนาะชิอันนี้ใส่กันเนาะ
ข่อยจังสิ
เลขกับบ่หลายตัว
นี่ข่อยว่าเสื่องสิล่ะเขียนไว้แล้ว
เอา
เขียนไว้แล้วว่าสิส่ง
กันพลาด
สวยสวย
แม่น
หกเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขาก็สับรับหกหนึ่งหนึ่งหกจังสิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กับเขากับเลขยาพอดีตัวเหมือน
เขากับเลขยาเลย
ครับ
โอ้แม่นอีหลี
ได้การได้การ
นี่เฮาก็ข่อยจังสิก็ได้ข่อยจังสิก็ได้ นั่นล่ะฝัน
ฝันไว้จัง
เสียดายตั้งแต่จำบ่ได้แต่ที่แรก
ฝันไว้ ได้ก่อเล่าให้ฟังอีกเนี่ย
ฝันว่าคนข้างบ้านคนข้างบ้านมันไผดอก อันนั่งแดง แดงนั่นล่ะ แดงยายเจ้ยน่ะ
อ๋อ
ถือกถือกเลขรางวัลที่หนึ่งถือก บัดนี้อันเข้าเจ้าก็ม่วนกันเนาะฟ้อนกันนี่ข่อยถือเลขถือรางวัลที่หนึ่งถือสิบสองล้านว่าซั่น
สองใบ
สองใบ โตก็เลยเอิ้นใส่เพิ่นว่ามันโตได้ออกโตได้ว่าซั่น เพิ่นก็บอกมาอยู่ดอกทั้งหกตัว <laughs> วันนี้เจ้าของตื่นขึ้นมาจำได้สองตัวจำได้แต่หกเก้าโอ้บาทนี่
จำได้สองตัวท้าย
จำได้แต่สองตัวท้าย หกเก้า หกเก้า จัดหนักแล้วผู้ฝัน
งวดก้อนนี่จัดหนักคือกันเฮ้อต้องตามบ่
ตามตามเด้อพี่น้องเด้อตามล่องเมืองหานมางวดนี้เก่ามาแห้งเก่ามาแห้ง